ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอ ตัวระบบตรวจข้อสอบอัตโนมัตินะครับ ส่วนแรกนะครับ พวกผมก็จะมีหน้าหลักนะครับ แล้วก็เป็นหน้าวิธีใช้ที่จะสอนเป็นวิดีโอใช้งานให้กับ ผู้ใช้งานครับ แล้วก็หน้าต่อไปครับ เป็นหน้าสมัครสมาชิกครับ ส่วนสมัครสมาชิกก็กรอกอีเมล กรอกชื่อได้ตามปกติเลยครับ อย่างสมมุติว่าผมกรอกครับ แล้วก็เป็นชื่อผู้ใช้นะครับ ครับแล้วผมก็สมัครสมาชิกเข้าไปครับปึ๊บ พอผมสมัครสมาชิกแล้วครับ ผมก็มาเข้าสู่ระบบครับ ครับ จากที่สมัครไปเมื่อกี้นะครับ ครับผม แล้วก็เข้าสู่ระบบครับ ครับเนี่ยครับ พอเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะแสดงหน้า user เข้ามาครับอันแรกแล้วก็จะโชว์ ตัว username กับ ชื่อของผู้ใช้งานแล้วก็เป็นประวัติส่วนตัวครับ สามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้นะครับ สมมุติผมเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับ ก็จะ ครับก็จะเป็นข้อมูลนี้ครับ สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้ด้วยครับ แล้วก็ ในการใช้งานนะครับ ผมก็จะทำการขั้นแรกต้องเพิ่มกลุ่มก่อนครับ สมมุตินะครับ ผม สร้างกลุ่มขึ้นมาครับ มีนักเรียน10คนนะครับปึ๊บ แล้วก็เข้าสู่ระบบไปครับปึ๊บก็จะมีนักเรียนอยู่10คนนะครับ ในขั้นแรกนะครับ เราก็มาทำการกำหนดคำตอบหรือจะพิมพ์เปลี่ยนชื่อรหัสผ่านก่อนก็ได้ครับ เปลี่ยนชื่อรายชื่อก่อนก็ได้ครับ แต่ผมจะทำการ กำหนดกระดาษคำตอบก่อนนะครับ ในขั้นแรกนะครับ ผมจะทำการกำหนดกระดาษคำตอบ ก่อนนะครับ โดยการใช้กระดาษคำตอบที่เป็นตัวกานะครับ เป็นกากบาทเป็นตารางครับ ครับ แล้วผมก็ในขั้นแรกผมก็กดเพิ่ม แล้วก็บอกว่า ตัวเลือก ในนี้ผมจะทำเป็น4ตัวเลือกนะครับ แล้วก็เป็นจำนวน 24 ข้อ ทั้งหมดเนี่ยครับ ทั้งตาราง แล้วผมก็กด เลือกเป็นตาราง แนวตั้ง แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นบับเบิลหรือเป็นจุดกลมๆ ก็จะเป็นเลือกสัญลักษณ์แทนครับ แต่นี่ผมเป็นตารางเลยเลือกเป็นตาราง ครับ แล้วก็กดยืนยันครับ แล้วกดโอเคปึ๊บ แล้วทีนี้ก็มาทำการเลือกครับ จุดที่เราต้องการ นี่ครับ ก็คือจุดตรงนี้ครับ1ถึง24แล้วก็ทำการบันทึกก่อนครับ ครับ หลังจากกดบันทึกแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการอัปโหลดเฉลยครับ เฉลยที่ผมทำไว้เป็น test 2นะครับ สมมุติเป็น test 2นะครับ ครับ นี่ครับ ก็จะทำการ mark จุด แล้วบอก position ตัวเฉลยไว้ครับ แล้วก็กดบันทึกครับ เมื่อกดบันทึกเสร็จนะครับ ผู้ใช้ก็ต้องกลับไปที่หน้าตัวตารางนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนชื่อนักเรียนได้ อย่างสมมุติว่าผมนะครับ เปลี่ยนเป็นชื่อ รหัสอะไรสักอย่างแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการอัปโหลดตัวข้อสอบนะครับ อย่างสมมุติว่าเมื่อกี้ผมใช้ test 2คือผมได้ทำการ ถ้า test 2ก็จะมันจะตรงนะครับ ก็คือใช้ตัวเดียวกัน ตัวนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ครับ เมื่อผมอัปโหลดเข้าไปแล้วครับ ก็สามารถตรวจสอบได้ว่าไฟล์ที่เราอัปโหลดประมาณนี้ โอเคครับแล้วกดตกลงครับ แล้วทีนี้ผมก็ทำการบันทึกข้อมูลก่อนที่จะเริ่มตรวจสอบนะครับ ตัวระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูลเข้าไปใน Database นะครับ แล้วก็ทีนี้ผมจะตรวจสอบนะครับ ครับ เริ่มตรวจสอบ เนี่ยครับ ตัวตรวจสอบก็จะเห็นคะแนนขึ้นมา เนื่องจากเมื่อกี้ผมใช้ข้อสอบที่เป็นตัวเฉลยมาใส่ให้กับนักเรียนคนนี้นะครับ ก็จะเลยได้ 24 คะแนนเต็มครับ อย่างสมมุติว่าผมใช้เป็นของคนอื่นนะครับ ครับ ผมก็ทำการอัปโหลด ตัวนี้เมื่อกี้ผมใช้ test 2ตัวนี้ผมใช้ test 1นะครับ ตัวนี้จะทำข้อถูกแค่ 18 ข้อได้ 18 คะแนนนะครับ ครับ แล้วทีนี้ผมก็ทำการตรวจสอบครับ สังเกตได้ว่าระหว่างข้อ 15 เป็นต้นไปนี่จะไม่เหมือนกับตัวเฉลยเลยนะครับ แล้วก็ทำการกดบันทึกข้อมูลนะครับ ก่อนที่จะทำการตรวจข้อสอบครับ แล้วทีนี้ก็ลองกดเริ่มตรวจข้อสอบครับปึ๊บ นี่ครับ ก็จะได้ 18 คะแนนครับ ส่วน จากนั้นเราจะเอาข้อมูลไปใช้แล้วก็ใช้ดาวน์โหลดไฟล์เข้าไปเลยครับ เนี่ยครับ ข้อมูลมันก็จะ ขึ้นมา อย่างนี้ครับ เมื่อกี้เป็นข้อมูล ที่เอาไว้ใช้งานนะครับ เนี่ยครับ คะแนนก็จะออกมาเป็นไฟล์ Excel ครับ ครับ นี่ก็คือการทำงานของระบบพวกผม คร่าวๆแล้วก็ทำการออก จากระบบ ครับ